เวลาที่เป็นนิ้วล็อกนะครับแล้วไปพบแพทย์ถ้าเกิดเพียงแค่ได้ยาลดการอักเสบยาคลายกล้ามเนื้อและยานวดมาเนี่ยนะครับไม่หายแน่ครับผมครับแล้วมีวิธีการที่จะต้องดูแลอย่างไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ทุกท่านฟังครับ อยู่กับหมอต้องครับ Crystal V เสริมพลังบวกในตัวคุณครับผมมีคำถามจากทางบ้านนะครับถามว่าเวลาที่เป็นนิ้วล็อกแล้วเนี่ยนะครับผมตอนเช้าๆตื่นขึ้นมากำมือแล้วก็เหยียดมือไม่ค่อยออกเนี่ยนะครับผมแล้วคุณหมอมีวิธีหรือมีแผนการการรักษาอย่างไรบ้างครับผมอันดับแรกครับก็คือจะต้องมีการตรวจซักประวัติและตรวจร่างกายก่อนนะครับ ที่เจอบ่อยๆก็คือในบางคนเนี่ยก็คือเป็นจากตัว ข้อนิ้วเสื่อมนะครับเวลาตื่นเช้าขึ้นมามือก็จะหงิกอย่างเงี้ยครับผมเนื่องจากความเย็นแล้วมันทำให้ ตัวพวกเส้นเอ็นหรือข้อต่อต่างๆเนี่ยมันเกร็งตัวขึ้นมานะครับมันยังแข็งอยู่มันความยืดหยุ่นมันยังน้อยนะครับทำให้เกิดอาการแบบมือมันติดได้ในตอนช่วงเช้านะครับแต่กรณีคนไข้ที่เป็นนิ้วล็อกนะครับหรือที่เรียกว่า trigger finger เนี่ยจะเป็นลักษณะของปลอกหุ้มเอ็นอักเสบและมีการหนาโตของตัวปลอกเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้มีการเสียดสีของปลอกหุ้มเอ็นกับเอ็นที่ ใช้ในการเคลื่อนไหวนิ้วมือนะครับในตำแหน่งที่คนไข้จะมีอาการปวดก็คือมันจะตำแหน่งตามนี้เนี่ยครับก็คือตรงบริเวณโคนนิ้วนะครับของแต่ละนิ้วนะครับนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับโดยตำแหน่งที่ปวดเนี่ยนะครับมักจะอยู่ที่บริเวณใกล้ๆกับตรงบริเวณเส้นวาสนานะครับยกเว้นไอ้ตรงนิ้วโป้งนะครับก็จะอยู่ตรงถัดจากไอ้ตัวขีดสุดท้ายเนี่ยนะครับของเขาลงมานิดนึงนะครับ ซึ่งไอ้ตำแหน่งที่เป็นนิ้วล็อกเนี่ยนะครับเวลาที่จับไปแล้วแล้วให้คนไข้มีการเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับจะรู้สึกคนไข้จะรู้สึกว่าเจ็บตรงตำแหน่งบริเวณนี้นะครับและเวลาที่มีการเคลื่อนไหวจะรู้สึกว่าคลำแล้วมันได้เป็นก้อนๆนะครับเป็นก้อนๆแล้วก็จับไปแล้วมันก็จะดิ้นไปดิ้นมานะครับผมถ้าเป็นใหม่ๆเนี่ยคนไข้จะเจ็บมากในตำแหน่งนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพอเป็นระยะที่เป็นเรื้อรังเนี่ยเวลากดไปก็จะกดไปแบบบางท่านก็บอกว่ากดไปแล้วมันดีนะครับผม ทีนี้หลังจากที่ ซักประวัติตรวจร่างกายได้แล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าอยู่ใน center นะครับหรือสถานที่ที่มีเครื่องอัลตราซาวด์สำหรับดูพวกระบบเส้นเอ็นเนี่ยผมก็จะใช้ดูประเมินดูว่ามีการบวมของเอ็นด้วยหรือไม่นะครับ หลังจากนั้นพอดูประเมินดูแล้วถ้าเกิดว่ามีการบวมนะครับแล้วก็มีการหนาโตของปลอกหุ้มเอ็นเนี่ยนะครับมันก็จะมี2แนวทางใหญ่ๆนะครับอันดับแรกก็คือจะ อันนี้นิดนึงนะครับเจ็บตัวนิดนึงก็คือหมอจะฉีดยาชาเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ตัวเครื่องอัลตราซาวด์ดูนะครับแล้วก็ใช้ตัวปลายเข็มเล็กๆเนี่ยนะครับผมเข็มก็เขี่ยไอ้ตรง ปลอกหุ้มเอ็นออกนะครับผมแล้วก็มันก็ทำให้ตัวนิ้วล็อกเนี่ยมันสามารถหายได้นะครับและวิธีการนี้เนี่ยมันมักจะไม่กลับมาเป็นอีกแต่ว่ามันก็ต้องเจ็บตัวนะครับอันนี้ก็คือใช้ในกรณีที่เป็นแบบเป็นเยอะๆแล้วนะครับกำแล้วก็มันล็อกทุกทีนะครับแล้วคนไข้บอกว่าอ๋อเบื่อแล้วไม่อยากนวดแล้วไม่อยากทำกายภาพแล้วอยากจะให้มันหายไปแต่ว่าเคยฉีดยามาแล้วหรือไม่อยากจะฉีดยานะครับผม หรือไม่อยากฉีดยาบ่อยๆครับผมโอเค ถัดไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวทางที่ผมใช้นะครับแล้วก็ถัดไปนะครับก็คือเป็น วิธีการแบบไม่เจ็บตัวนะครับเริ่มตั้งแต่การนวดด้วยตัวเองนะครับ วิธีการนวดด้วยตัวเองทำแบบนี้นะครับผม ผมจะมักจะแนะนำให้คนไข้เนี่ยนะครับซื้อไม้กดเส้นมานะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับผมมันก็จะหน้าตาเป็นเหมือนไม้นวดนะครับเล็กๆแล้วก็ใช้เขี่ยนะครับผมไอ้ตรงบริเวณตรงจุดที่คนไข้เจ็บเนี่ยนะครับเพื่อให้ตรงจุดที่มันมีปัญหาเนี่ยนะครับ มันคลายตัวนะครับและลดการเป็นปมนะครับหรือการสะดุดของตัวเอ็นนะครับ นอกจากเรากดคลึงนวดโดนตรงบริเวณตำแหน่งที่มีปัญหาแล้วนะครับก็คือจะต้องนวดนะครับตามแนวของกล้ามเนื้อ2มัดนะครับมัดแรกก็คือกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า FDS Flexor Digitorum Superficialis มันก็จะอยู่อันนี้เดี๋ยวนะมันก็จะอยู่ตรงอันนี้ท่อนแขนของเรานะครับผมมันก็อยู่ตรงบริเวณประมาณกึ่งกลางนะครับผม กึ่งกลางของบริเวณลำแขนของเราแล้วเราก็นวดเนี่ยครับตามเส้นที่ผมเขียนนวดนวดนวดคลึงคลึงตรงนี้เสร็จแล้วก็วิ่งไป ตรงตามวิ่งไปตามนิ้วนะครับทั้ง5นิ้วนะครับผม เริ่มจากนิ้วก้อยก่อนก็ได้นะครับหรือเริ่มจากนิ้วชี้เข้าไปนะครับคลึงเข้าไปนะครับแล้วไล่ไปนิ้วชี้นะครับผมจากตรงนี้ครับผมคลึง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 ไปนะครับผมแล้วไล่ไปนะครับนิ้วกลางนะครับผมจากตรงนี้นะครับวิ่งไปนะครับนิ้วนาง แล้วก็ นิ้วก้อยนะครับผมคลึงไปลักษณะแบบนี้นะครับกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งที่เราก็จะต้องนวดผ่อนคลายเขาคือกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า FDP นะครับ Flexor Digitorum Profundus นะครับอยู่ทางฝั่งทางด้านนิ้วก้อยนะครับผมข้อศอกด้านในนะครับอันนี้คือกระดูกนะครับผมวิธีการนวดคือกระดูกแล้วก็ถัดออกมาถัดเข้าไปด้านในนะครับผมแล้วก็เราก็จะทำได้ปุ่มไอเป็นกล้ามเป็นลำของกล้ามเนื้อมัดหนึ่งเวลาที่เรากดคลึงเนี่ยจะรู้สึกว่าจะเห็นว่านิ้วมือของเราเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวนะครับนี่แหละครับเนี่ย มันรู้สึกมันซาบซ่าขึ้นไปนะครับผมคลึงไปตรงช่วงบริเวณตรงนี้นะครับ อันนี้แหละครับเป็นวิธีการนวดด้วยตัวเองเบื้องต้นนะครับก็คือนวดที่ตรงบริเวณจุดที่เจ็บเลยนะครับอันดับที่2ก็นวดที่กล้ามเนื้อที่ชื่อว่า FDS นะครับตรงบริเวณกล้ามเนื้อตรงต่อที่ทำหน้าที่ในการควบคุมการกำมือนะครับผมอีกอันนึงนะครับกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า FDP ก็จะเป็นแนวอีกแนวนวดหนึ่งนะครับทางด้านนิ้วก้อยนะครับอันนี้สันกระดูกถัดมาด้านเข้ามาทางด้านใน ด้านในของตัวเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลำของกล้ามเนื้อมัดหนึ่งนะครับผมคลำเข้าไปอันนี้แหละครับเป็นวิธีการที่เราจะดูแลตัวเองได้เบื้องต้นง่ายๆครับผม เครื่องมืออันต่อไปนะครับที่ผมคิดว่าได้ผลดีนะครับก็คือเป็นเครื่องมือที่เรียกว่า shock wave นะครับก็จะ เป็นลักษณะเป็นคลื่นกระแทกนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะช่วยลดการอักเสบลดไอ้พวกไอ้ตัวปมนะครับของตัวเอ็นที่มันหนาตัวขึ้นมาได้นะครับ ที่กล่าวมาในวันนี้นะครับก็เป็นวิธีการที่ผมจะใช้ในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มที่มีอาการปวดกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ตัวข้อต่อนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของคนไข้นิ้วล็อกนะครับก็จะ มีแบบแผนในการดูแลประมาณนี้นะครับผมโอเคถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมครับแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไรนะครับแล้วก็อย่าลืม subscribe ผมด้วยครับผมครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ